สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ล้อมือสองเข้าใหม่ค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า สวยๆเลย ใบพัด อาร์ ที จี ถูกมากนะคะ ล้อเลนโซ่ถูกมากเลยนะคะ ก้านยก เอส ยู วี แม็กเวลยางปี ยี่สิบสอง สวยๆค่ะ ที อี หยอดแดงค่ะ ยางปี ยี่สิบ สวยๆเลย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ที อี ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางสวยๆเวลยางปี ยี่สิบสอง หลักพันเลยค่ะ ที อี หยอดแดงนะคะ ถูกๆเลยนะคะ ห้ารูหยอดแดงนานๆทีเข้านะคะ ที อี ขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่น ไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เลยค่ะนะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ ดอกแน่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางหนาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ล้อไม่ล้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัด อาร์ ที จี ล้องานเลนโซ่นะคะ อาร์ ที จี เลนโซ่แท้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางไทยดีเซนติเลยนะคะ ดอกแน่นค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กก้านยก เอส ยู วี เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่ง นานๆทีเข้านะคะ ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ ล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ยางบิดตนด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกแน่นเลยนะคะ ยางบิดตนใช้ยาวนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกล้อเงาเงาสวยๆเลย ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ยางดอกแน่นเลยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ แม็กเวลออฟลึกล้อเงาเลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดง ล้อหยอดแดง ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นๆเลย ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ยางสวยเลยนะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ แม็กเวลนะคะ ล้อเงาๆเลยนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ ยางเซ็ตสวยๆเลย ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะล้อหยอดแดงห้ารูนะคะนานๆทีเข้าเลย ที อี สามเจ็ด หยอดแดงยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปียี่สิบเอ็ดนะคะนี่เลยนะคะดอกยางชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้ ที อี สามเจ็ด ขอบสิบเจ็ดนะคะใครหาขอบสิบเจ็ดสเปคไม่ล้นนะจัดให้เลยชุดนี้ ที อี สามเจ็ด ขอบสิบเจ็ดค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะขอบสิบเจ็ดไม่ล้นนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนี่นะคะสำหรับใครที่อยากได้แม็กเปล่าค่ะ ที อี สามเจ็ด นะคะชุดละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะมีสองชุดนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะนี่เลยนะคะใครสนใจนะคะร้านพูลุนยางแตกค่ะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะหรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะเป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะหน้าร้านนะคะรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งต่างจังหวัดนะคะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งนะคะนี่เลยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะร้านคุณลุนยางแตกค่ะขอบคุณค่ะ